โอ้ยินดีกับลุงนี่ ออกรถไถใหม่
รถเดินตาม
เหรอ
รถเดินตามเงินก็หมดแล้ว
เงินหมดแล้ว
อืม พอซื้อรถไถเงินหมดเห็นไหมไปไหนไม่ ลำบากคราวนี้ไม่มีเงินแล้วลำบาก
โอ้ยนี่แหละเนี่ยของทำกินนี่แหละ
เออแต่ก็อย่างอย่างน้อยมันก็มีไว้เออบางที
ได้คันนี้แหละ เออ
ช่างมันเถอะ
ทำสวนทำอะไรไถนาตัวเองเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่ายเยอะเลย อันนี้หมดไปเท่าไหร่นี่ เครื่องพร้อมโครงนี่
ห้าห้าหมื่นแปด
ห้าหมื่นแปด
อืมห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยบาท
ได้อะไรบ้างอ่ะ
ได้หมดเลย
ผาน
ผานคราด
ผานคราด
อืม
อ๋อไหนไหนเครื่องอะไรนี่เครื่องของอะไรเนี่ย
ไม่รู้จักเหมือนกัน
ไหนดูหน่อยสิ
อะไรไอ
เปิดให้ดูหน่อยเปิดให้ดูหน่อย
ไม่รู้จักกับเขา หาซื้อรองเท้า
โครงอะไรเนี่ยบิ๊กจิ๋ว แปดแปด ตราช้าง ซื้อที่ไหนเนี่ยคันนี้
สุรินทร์กระสังเราไม่มี
อ๋อไหนเปิดดูเครื่องหน่อยเปิดดูเครื่องหน่อย
ว่ายี่ห้ออะไรอะดูดูดู
เครื่องของ
ไม่รู้จัก อยากดูก็ดูไป
อืม จัดรถไถใหม่ครับผมใหม่แกะกล่องเลยนะ เนี่ยกล่องยังอยู่นี่เลยนะ โอ้เครื่องคาวาม่า
เขามา
คาวาม่าร้อย สิบแรง อืม โครงบิ๊กจิวแปดแปดตราตราหัวช้าง อืมตราหัวช้างนะผม เสียงเพราะไหม
ไม่รู้
ฮะได้ได้ติดเครื่องไหมยังนี่
ติดแล้ว
ติดได้ฟังเลยวะ
จะเพิ่งติดแล้วลุงจะไปกระสัง
โอ้
<laughs> จะไปเยี่ยมคนไข้
ใครเป็นไร
ไอ้จรูน
อ๋อ
กินเหล้าเยอะหมอไล่ไปนอนอยู่โรงพยาบาลกระสังนะ
อ้าว ผมก็จะมาเก็บค่าเกี่ยวด้วยนะเนี่ย
แกไม่อยู่แกไปกระสัง
ยังไงเจอแกก็ฝากเก็บให้หน่อยนะ
เออเดี๋ยวบอกแกให้เออ
สองไร่สองงานพันห้าร้อยบาท
อืม
อืม
เดี๋ยวให้แกขายข้าวให้
อืม
เดี๋ยว
อืม
ข้าวแกมีพออยู่พันห้านะ
นี่ครับผม คนอื่นนี่เขาไม่ออกกันแล้วนะแต่ลุงบุญลือนี่ถือว่า เป็นคนสู้ชีวิต อีกคนหนึ่งนะครับผม ไปทำงานไปทำงานที่ไหนนะ
กรุงเทพ
กรุงเทพโอ้โหได้เงิน
บางซื่อ
อยู่เป็นไรเดี๋ยวเท่านั้น
เป็นรปภแล้วออกจากรปภ ขับรถแล้วก็มาบ้านแล้ว
อ๋อเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ปลอดภัย
ที่แถวบางซื่อนะ
แล้ว แถวบางซื่อ
อ๋อก็กลับมาก็ได้ตังมาก็มันจะรถไถเลย
ซื้อรถไถเลย
เหลือตังค์ไหมนี่
ไม่เหลือแล้วหมดแล้ว เอ้ย
อืม
สาวๆไม่ปลื้มแล้วหมดสตังค์
ไม่มีตังค์แล้วแต่ได้รถไถนะ
อืมไม่เป็นไร คนดีก็ไอ้คนที่ไม่เห็นแก่เงินก็มีผู้หญิงอ่ะ
เฮ้ย เออ แต่เรามีรถไถ รถไถทำงานทำงาน
ทำมาหากินไป
เนี่ย แล้วมีนาของตัวเองกี่ไร่
ฮะ
นากี่ไร่
สี่ไร่ครึ่งแล้วก็
เนี่ย ได้ใช้คันนี้นะไถปลูกนู่นนี่นั่น
อืม
ปลูกข้าว
แล้วก็ของน้องอีกของน้องเดี๋ยวน้องก็ให้น้องคืน
เออ เฉพาะญาติพี่น้องนี่ก็ได้งานแล้วแหละนะครับผม รับจ้างไถนา
อืม
หลายคนมองข้ามนะ แต่ว่า จริงๆแล้วนี่เครื่องจักรพวกนี้มันก็ช่วย ทำงานทำเงินให้กับ พ่อพี่น้องเรา นะครับ หลายปีนี่ก็ ถ้าไม่ต้องไปจ้างเขาเนาะลุง มีรถของตัวเองเนี่ย
ใช่
ขยันไถโอ้ย
ยันไถไปเรื่อยๆวันละนิดวันละหน่อย
ทำไม สมัยแต่ก่อนเนี่ยก็ไถกันอยู่นะ
เออสมัยก่อนก็ไถกัน้
โอ ย นา ยี่สิบไร่สามสิบไร่ก็ใช้นี่แหละ ควายเหล็กตัวนี้แหละ อืม ทำไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ซีเรียส
ยุคนี้มันยุคพัฒนา
อืม ยุคทุกวันนี้ยุคแบบมีเงินคือใช้ทุกอย่าง แต่ถ้าเรามี
ใช้เงินอย่างเดียว
รถไถของตัวเองเนี่ย อย่างน้อยเราเราตัดปัญญาปัญหาค่าค่าค่ารถไถเนาะ เออ เราไถนา
เหลือแต่ค่าน้ำมันนิดๆหน่อยๆไป
แล้วก็ข้าว มันก็จะได้ลดต้นทุนนะครับ ในการ ปลูกข้าวปลูกอะไรนะ ถ้าเรามีเครื่องจักรเป็นของตัวเองนะครับ เนี่ย ข้าวเนี่ยขายได้กิโลไม่กี่บาทหรอก ถ้าไปคิดค่าจ้างไถจ้างเกี่ยวจ้างอะไรแล้วก็ไม่เหลือ
ไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือไม่เหลือนะ อันนี้ลุงแกจัดมาเลยครับผม ไม่สนโลกครับ หลายคนก็บอกโอ้ยไปออกทำไมแบบนี้ทำไมไม่เอาไอ้รถแท็กเตอร์อะไรเลย มันกี่แสนล่ะใช่ไหม
อืม
เกือบล้าน อันนี้มีเงิน จากทำงานกรุงเทพมา อ่าสักสี่ห้าหมื่นซื้อแบบนี้นะครับ มันก็อยู่กับเราแหละ เงินสดใช่ไหมนี่
เงินสด
เงินสดเลยครับผมนะ ได้ผานด้วย นี่ผานแล้วก็คราด นะครับ
ฐานยังไม่ได้ประกอบ
ผานแล้วใบผงใบผานแล้วก็
เขาให้มาพร้อมเลย
ให้มาแล้วนะ แต่ว่ายังไม่
ให้มาแล้วแต่ยังไม่ประกอบยังไม่ถึงเวลา
อ๋อ แล้วจะออกงานไถวันไหนอ่ะ
ยังเกี่ยวข้าวยังไม่เสร็จเลย
อ๋อ อืม เดี๋ยวได้ออกงานไถเดี๋ยวเราเข้าไปไปดูครับผม
อืม
<laughs> ติดตามไปดู
เราติดตามตอนเกี่ยวข้าวไอตอนไถอีกทีนึง
ตอนไถครับผมมันแรงอะไรนะ คงอะไรนะ
แต่มันแรงนะ
บิ๊กจิ๋วแปดแปดนะผมทุกคน นะ เอาลาเราไปชมไปก่อนครับผม แล้วพบกันใหม่ครับ บ๊ายบาย